สวัสดีค่ะ มาพบกับถอดรหัสดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับผู้ที่เกิดปีกุนค่ะ คนเกิดปีกุนหรือหมู ชอบความเรียบง่าย อ่อนโยน ใจกว้าง ชอบสรรหาของกินอร่อยอร่อยในเวลาพัก ไม่ชอบให้ใครกวนใจ หรือเวลาโกรธจะน่ากลัวรุนแรง ควรระวังความขัดแย้ง การไว้ใจคนง่ายเกินไปด้วยนะคะ การงานปีนี้ต้องทำงานด้วยความอดทน รอบคอบ ยุติธรรม พยายามใจเย็น อ่อนน้อมเข้าหากัน และอย่าทำตัวเด่นเกินไป ซึ่งมักจะมีปัญหาจากคำพูดต่างๆ หรือมีการแทงลับหลังนินทากันได้นะคะ ต่อการเงินปีนี้จะมีความคล่องตัว มีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ และมีโชคลาภการเงินเข้ามา หรือลูกหนี้นำเงินมาใช้หนี้คืน และอาจมีโครงการซื้อบ้าน รถ เพิ่มเติมได้นะคะ ผู้ใหญ่ก็อุปถัมภ์ช่วยเหลือดีค่ะ ความรักในปีนี้บ้าง อาจมีเรื่องที่ไม่เข้าใจต่อกัน คุยกันไม่รู้เรื่อง ผิดใจกันบ่อย ควรหันหน้าใจเย็นคุยกันด้วยเหตุและผลนะคะ ส่วนคนโสดปีนี้จะมีเสน่ห์ มีคนเข้ามาหา พัวพันติดหนึบเลย อาจมีคนเก่าๆหวนคืนกลับมาหาได้นะคะ สุขภาพปีนี้ควรระวังระบบช่องท้อง กระเพาะ ลำไส้ และการปวดบริเวณช่วงด้านหลังด้วยนะคะ ปีหน้าเสริมมงคลด้วยไปขอพรเสริมสิริมงคลที่อนุสาวรีย์หมู แถวคลองหลอด เพื่อขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิต และเรื่องอื่นๆเป็นต้นค่ะ หรือช่วยเป็นจิตอาสาส่งมอบความรู้ต่างๆให้ผู้อื่นค่ะ
จบคำทำนายแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ติดขัดประการใดปรึกษาแนะนำกันได้นะคะ ตามสื่อต่างๆที่ขึ้นด้านบนนี้เลยค่ะ
ช่วยกันกดให้กำลังใจให้กับช่อง YouTube ธัญญ์เด็กพิเศษถอดรหัสหน่อยนะคะ แรงใจจากทุกคนมีค่ากับธัญค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันเยอะๆนะคะ ขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ